ผมเสียเวลาสละเวลาในส่วนของผมกับลูก มามาก มากมากเลยนะครับเวลาที่ผมจะอยู่กับลูกผมแทบไม่มีเลย นะ มันเป็นสิ่งที่ในมุมของพ่อหลายคนเนี่ยมันเจ็บปวดนะ ลูกหน้าเหมือนผมมากเลยแต่ลูกบอกว่าลูกไม่เหมือนผมเลย เพราะลูกไม่มีความใกล้ชิดกับผมไง วันนี้ถามว่าจะมีสักกี่คน ที่ทำแบบผม ผมเชื่อว่าก็ คงมีแหละ
แล้ว รายได้หรือว่าเงินบริจาค มาที่มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เนี่ย มันมีเท่าไหร่และเคยมีสูงสุดเนี่ยประมาณไหนคือต้องบอกว่าหากว่าเรามาตั้งประเด็นกับสิ่งที่มันถาโถมกับชายที่ชื่อว่ากันจอมพลัง ใครก็ไม่คิดไม่ฝันว่า วันนี้ คุณกันจอมพลังจะล้มนะไปพักรักษากายรักษาใจก่อนที่จะมาลุยต่อแต่การมาลุยต่อของคุณกันจอมพลังครั้งนี้ ต้องขาวต้องใส ต้องสะอาดต้องตรวจสอบได้ ทุกเม็ดเงินที่ประชาชนโอนเข้าไปแม้จะมีบางคนบอกว่าอยากจะได้เงินคืนอีกมุมนึงบอกก็ไม่อยากได้แล้วก็บริจาคไปแล้วก็เขาน่าจะเอาไปทำความดีตามความเชื่อของตัวเอง สืบเสาะเจาะข่าวครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นประเด็นร้อนแรงมากที่สุดณเวลานี้ก็ว่าได้สำหรับเรื่องราวของกันจอมพลังที่เหมือนว่าจะถูกนารีที่ชื่อว่ารักชนกศรีนอกเนี่ยคุณผู้ชม สอบถามถึงความสนิทสนมกับร้อยเอกธรรมนัสแน่นอนว่าประเด็นหลักคงจะเป็นเรื่องนี้ในการที่ สู่หนทางการตรวจสอบคุณกันจอมพลังคุณผู้ชมแน่นอนว่าในอดีตหากว่าจะพูดเรื่องราวของคุณกันจอมพลัง แน่นอนว่าก็สามารถทำเคสต่างๆเนี่ยที่มันดูค่อนข้างที่จะซับซ้อนให้สำเร็จได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนายกเบี้ยวเรื่องของลูกพีชณเวลานั้นที่ธัญบุรีที่มีการไปช่วยเหลือครอบครัวลุงกับป้า หรือแม้แต่เคสหนึ่งที่ผมยอมรับเลยว่าถ้าหากว่าเคสนี้ไม่ได้กันจอมพลัง คดีก็อาจจะไม่คืบหน้าก็คือคดีที่สระแก้วเรื่องของป้ากบที่ถูกทำร้ายจากกลุ่มวัยรุ่นจนเสียชีวิตและต้องบอกว่าหัวโจกในแก๊งเป็นถึงลูกตำรวจนั่นเองคุณผู้ชมแต่อีกมุมหนึ่งในวันนี้ที่กระแสถาโถมเข้ามาหาคุณกันจอมพลังและคุณกันต้องยอมรับการตรวจสอบก็คือการเปิดมูลนิธิกันจอมพลังร่วมกันสู้แน่นอนว่ามันก็ต้องตั้งคำถามเหมือนกันว่าเงินที่ได้ไปในการรับบริจาคหลักๆ2เรื่องนะคุณผู้ชมที่เราเห็นในการแถลงข่าววันนี้ คือ 1ในเมื่อชื่อมูลนิธิชื่อว่ากันจอมพลังช่วยกันสู้ร่วมกันสู้ ทำไมคุณกันจอมพลังถึงไม่มานั่งเป็นประธานมูลนิธิ ด้วยตัวเองทำไมต้องให้คุณอีฟ ซึ่งเคยเป็นทีมงานมาก่อนทำไมต้องมานั่งเก้าอี้ตัวนี้ อีกประเด็นหนึ่งแน่นอนก็คือเรื่องความสนับสนุนหรือว่าเรื่องความสนิทสนมกับร้อยเอกธรรมนัสที่มีการระบุ ไว้ในราชกิจจานุเบกษาข้อที่ 39 ว่าผลประโยชน์ทั้งหมด หากมูลนิธิกันจอมพลังต้องปิดตัวลง จะมอบให้กับมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าอันนี้เป็นสิ่งที่คุณกันจอมพลังต้องตอบสังคมและต้องแยกออกจากกันคุณผู้ชมเรื่องในอดีตวันนี้ แน่นอนว่า คุณกันจอมพลังถ้าจะสู้ต่อจะลุยต่อ ย่อมทำได้แต่ในเรื่องตรงนี้ คุณกันก็ต้องเคลียร์ให้ชัด ในวันนี้คุณกันก็พูดบอกว่าตัวเองเนี่ยจะมานั่งเป็นประธานมูลนิธิ เรื่องของความสัมพันธ์กับร้อยเอกธรรมนัสคุณกันก็ได้ให้มีการสัมภาษณ์เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันคุณผู้ชมต้องบอกว่าประเด็นค่อนข้างที่จะดุเดือดมากๆและแน่นอนว่าวันนี้เกิดเหตุการณ์มากมายจริงๆ คุณผู้ชมเราไปดูที่ยอดเงินบริจาคที่ต้องบอกว่ามีการเปิดเผยโดยคุณกันจอมพลังและก็คุณอีฟนะคุณผู้ชมคือจากการเปิดเผยเนี่ยเงินบริจาคทั้งหมดของคุณกันเนี่ยเคยได้ทั้งหมดนะฮะก็คือ207ล้านกว่าบาทใช้ไปแล้วเนี่ย117ล้านกว่าบาทคงเหลือประมาณ90ล้านกว่าบาทค้างจ่ายเนี่ยราวๆ94ล้านกว่าบาทติดลบประมาณ4ล้านบาทอันนี้คือตัวเลขที่มีการเปิดเผยโดยคุณกันจอมพลังและก็คุณอีฟนะคุณผู้ชมแน่นอนว่าตัวเลข ตอนนี้เนี่ยมีคงเหลือก็คือ90ล้านกว่าบาทแต่ยังมีค้างจ่ายอาจจะเป็นหนี้สินหรือเป็นอะไรตรงนี้ที่ยังต้องมีการชำระต่อจากนี้นะคุณผู้ชมอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของเงินบริจาคในมูลนิธิกันจอมพลังทีนี้คุณผู้ชมเราไปกันต่อ คือต้องบอกว่าหากว่าเรามาตั้งประเด็นกับสิ่งที่มันถาโถมกับชายที่ชื่อว่ากันจอมพลัง ใครก็ไม่คิดไม่ฝันว่า วันนี้ คุณกันจอมพลังจะล้มนะฮะ ต้องพูดอย่างนี้นะ คุณไอซ์รัชนกคนเดียวเนี่ย ตรวจสอบคนเดียวถึงความสนิทสนม ยาวจนไปถึงเรื่องของมูลนิธิ คือแน่นอนว่าสิ่งที่คุณกันจะต้องยอมรับการตรวจสอบในวันนี้เราสรุปเป็นข้อๆคงไม่ต้องไปดูคำสัมภาษณ์ฉบับเต็มแล้วคุณผู้ชม ความสัมพันธ์นักการเมืองกับร้อยเอกธรรมนัส อันนี้คือสิ่งที่คุณกันต้องตรวจสอบและคุณกันก็ได้ชี้แจงคุณผู้ชมคือยอมรับนะว่า สนิทกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเช่นเดียวกับคนอื่นๆและพร้อมจะสนิทกับทุกคนที่อยากช่วยเหลือสังคม ยืนยันนะฮะว่าไม่ได้เป็นเครื่องมือทางการเมืองของใครอันนี้คือสิ่งที่คุณกันชี้แจง ส่วนอีกประเด็นหนึ่ง ก็คือสถานะของกันจอมพลังในมูลนิธิที่ผมได้บอกไปคุณกันก็บอกว่าสาเหตุที่ไม่รับตำแหน่งของประธานเนี่ยเพราะเชื่อว่าการไม่มีอำนาจจะเป็นความโปร่งใส แต่หลากหลายคนคิดว่าไม่นั่งเป็นประธานเองคือความไม่โปร่งใสเดี๋ยวตนเนี่ยจะมานั่งเป็นประธานเองอันนี้คือสิ่งที่คุณกันออกมาชี้แจงส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเงินบริจาคและความโปร่งใสของมูลนิธิกันจอมพลังชี้แจงแบบนี้นะคุณผู้ชมบอกว่า ยืนยันไม่เคยมีเงินไปถึงมูลนิธิธรรมนัสโดยยอมรับว่า ตอนนั้นเนี่ยคิดน้อยรีบตั้งมูลนิธิจึงใส่ชื่อมูลนิธิธรรมนัสตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยจากนี้จะเปลี่ยนชื่อมูลนิธิในข้อบังคับ 39 ไปเป็นมูลนิธิที่มีความมั่นคงมากๆแต่ขอไม่เปิดชื่อเกรงว่าจะโหนเขาในวันที่เรามีปัญหาพร้อมยืนยันด้วยว่าไม่เคยมีการถอนเงินสดออกจากบัญชีมูลนิธิพร้อมเดินหน้าให้กระทรวงมหาดไทยตรวจสอบการดำเนินการของมูลนิธิกันจอมพลังอันนี้คือสิ่งที่เป็นประเด็นหลักๆที่คุณกันจอมพลัง ออกมาชี้แจงในวันนี้ ต้องแยกจากกันคุณผู้ชมสำหรับเรื่อง ราวที่มันเกิดขึ้น ที่ต้องไปตรวจสอบคุณกันจอมพลังก็ต้องดำเนินการเนี่ยต่อไปส่วนในเรื่องที่ว่าคุณกัน จะเดินเคสตัวเองต่อไหม วันนี้คุณกันก็มีการไปพูดที่กระทรวงมหาดไทยนะคุณผู้ชมพร้อมกับหลั่งน้ำตากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า ตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่าคุณกันจอมพลังยอมรับว่าคิดถึง น้องบะหมี่ผู้ซึ่งเป็นลูกสาวนะคุณผู้ชมแล้วก็ ช่วงหนึ่งก็มีการหลั่งน้ำตาออกมากับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นและมีการประกาศชัดเจนว่า จะขอพัก ในเรื่องของการทำงานไปสักพักหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าก็ดีนะคุณผู้ชมในมุมมองก็คือไปพักรักษากายรักษาใจก่อนที่จะมาลุยต่อแต่การมาลุยต่อของคุณกันจอมพลังครั้งนี้ ต้องขาวต้องใส ต้องสะอาดต้องตรวจสอบได้ ทุกเม็ดเงินที่ประชาชนโอนเข้าไปแม้จะมีบางคนบอกว่าอยากจะได้เงินคืนอีกมุมนึงบอกก็ไม่อยากได้แล้วก็บริจาคไปแล้วก็เขาน่าจะเอาไปทำความดีตามความเชื่อของตัวเองวันนี้คุณกันก็ถือว่าหลั่งน้ำตาคุณผู้ชมไปดูคลิปช่วงนี้ดูหน่อยฮะ
ผมเสียเวลาสละเวลาในส่วนของผมกับลูก
พี่กันร้องไห้
มามาก มากมากเลยนะครับเวลาที่ผมจะอยู่กับลูกผมแทบไม่มีเลย นะ มันเป็นสิ่งที่ในมุมของพ่อหลายคนเนี่ยมันเจ็บปวดนะ ลูกหน้าเหมือนผมมากเลยแต่ลูกบอกว่าลูกไม่เหมือนผมเลย เพราะลูกไม่มีความใกล้ชิดกับผมไง วันนี้ถามว่าจะมีสักกี่คน ที่ทำแบบผม ผมเชื่อว่าก็ คงมีแหละ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ทำเอาเวลาของครอบครัวเอาเวลาของภรรยามาเสียสละให้กับสังคม
พี่กันกำลังหลั่งน้ำตาเพื่อเรื่องครอบครัวใช่ไหมครับตอนนี้
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมทำผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ผม ผมทำผิดพลาดกับครอบครัว ตรงที่ผมไม่เคยมีเวลาให้เขาเลยแต่เขาก็ไม่เคยที่จะเกลียดผมหรือห้ามผมว่าอย่าออกไปช่วยสังคมนะ อย่าออกไปทำอะไรนะพวกเขาพร้อมสละเวลาของตัวเองให้ผมไปช่วยสังคม นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผม ทำผิดกับครอบครัว
อยากบอกอะไร
ครับผมก็จะเอาเวลาที่ผมได้พักตรงนี้ หรือหยุดไปให้ครอบครัว
อืม
อยากบอกอะไรกับลูกสาวไหมคะ
เออบอกลูกสาวกับภรรยาหน่อยครับ
<laughs>
น้องอยู่เกียว
พูดไม่ออก เดี๋ยวนะ พอพูดชื่อมีเกียวแล้ว <laughs> มันทรงตัวลำบากที่หายเลยปะ มีเกียวลูก วันนี้ป้าปาไม่รู้ว่าหนู จะรู้ ในสิ่งที่ป้าปาทำไหมนะ แต่สักวันหนึ่งถ้าหนูโตขึ้น หนูจะภูมิใจในตัวป้าป๊าจะภูมิใจในสิ่งที่ป้าป๊าทำการทำความดีเนี่ยมันยาก นะมันอาจจะยากที่ในระหว่างทางมันอาจจะมีอุปสรรค แต่อยากให้หนูได้ย้อนดูวันที่โตไปข้างหน้าถ้าหนูได้เห็นผลลัพธ์ ในสิ่งที่ป๊าป๊าทำ มันช่วยคนได้จริงๆหนู มันมีคนได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำ นะ ถ้าหนูจะเดินทางเดียวกับป๊า หนูต้องแข็งแกร่ง ให้ได้มากกว่าป๊าให้ได้เท่าป๊า แล้วถ้าป๊าอยู่ถึงวันนั้นที่หนูทำ ป๊าก็จะเดินกับหนูและสนับสนุนหนู เดี๋ยวจะหาเวลาให้นะลูกขอบคุณครับ
สู้ๆนะพี่กัน
ได้
เข้าใจเลยอ่ะทั้งที่หน้าเหมือนเราแท้ๆเนาะ
คุณผู้ชมนี่ก็คือ เสียงของกันจอมพลังนะคุณผู้ชมอีกคนหนึ่งที่ซึ่งต้องบอกว่า จะไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้ก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าร้อยเอกธรรมนัสคุณผู้ชม มีการให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาลนะหลังจากที่คุณกันจอมพลังได้มีการแถลงข่าวซึ่งคุณธรรมนัสได้พูดอยู่ประโยคนึงและประโยคนี้ก็เหมือนเป็นการเตือนสติคุณกันมีการพูดถึงบอกว่ามันจะถึงพรรคกล้าทำได้ไงไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของกันมันน่าจะเป็นเรื่องมือใหม่หัดขับทำอะไรไม่ค่อยคิดอันนี้คือเสียงของร้อยเอกธรรมนัสนอกจากนี้ยังมีการพูดชี้แจงในประเด็นอื่นๆด้วยเราลองไปฟังเสียงดูนะฮะ
ไม่รู้เรื่องเลย
ท่านไม่รู้เรื่องเหมือนว่า
ครับ
กันเขาทำเองอย่างนี้เหรอคะหรือว่าไงคะ
อันนี้เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวผมเลย แล้วก็ไอ้ที่สำคัญคือไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรงหมวดตรงนี้นะมูลที่ทุกมูลที่มันต้องระบุ อย่างของมูลที่ธรรมเผาก็ระบุเป็นวัดท่ากลอง
อืม
ท้ายสุดก็เป็นสมบัติของวัดไป
อืม
ถ้ามีอะไร
แล้วตรงนี้ถ้าคุณกันเขาแก้นี่สามารถแก้ได้ใช่ไหมท่านจะให้เขาแก้มาเป็นมูลนิธิของกันแล้วใช่ไหมคะตอนนี้หรือว่าให้ใครคะ
เขาแก้แล้วนี่ ไม่ทราบไม่ใช่เรื่องของเราไม่ยุ่ง
แต่ว่าก็คือส่วนของท่านจบแล้วใช่ไหมคะ
ของผมคือส่วนของผมจบแล้วคืออะไร
คือหมายถึงว่าพอมีชื่อท่านคนก็แบบเหมือนวิพากษ์วิจารณ์มูลนิธิอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยมันก็อาจจะถึงพรรคกล้าทำด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
มันจะถึงพรรคกล้าทำยังไงครับ
คือหมายถึงว่าคนมันเชื่อมโยงคนมันเอาไปเชื่อมโยงกันนะคะ
เรื่องการทำกุศล มันไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวมันเป็นเรื่องของการเขา แล้วเขาก็
ค่ะ
เขาไปทำคือมันน่าจะเป็นเรื่องมือใหม่หัดขับทำอะไรไม่ค่อยคิด
อ๋อหมายถึงกันนี่เขา
เดี๋ยวผมไม่เข้าใจ
แปลว่าตอนทำไม่ได้มาปรึกษาท่านใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไปรู้เรื่องเลย
แล้วท่านได้ยกหูคุยกับคุณกันไหมคะพออย่างนี้แล้วต้องให้กันคุณกันแก้ไขอะไรเงี้ย
โอ้ ทุกวันนี้ต้องทำอะไรให้ชาวบ้าน
ส่วนอีกคนนึงคุณผู้ชมก็ออกมาเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันเป็นอีกหนึ่งคนที่มีการบริจาคให้กับมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ก็คือคุณดิวธีรพัฒน์ มีการโพสต์ทั้งหมดเนี่ย2โพสต์นะคุณผู้ชมมีการบอกว่าเคยบริจาคให้คุณกันจอมพลัง 100,000 บาทถ้าถามว่าผมว่าเงินที่บริจาคทำบุญไปแล้ว คิดอยากเอาคืนไหมสำหรับพี่ดิวถือว่าได้ทำบุญไปแล้วไม่คิดเอาคืนและขอส่งเสริมคนทำดีเพื่อพี่น้องประชาชนในวันที่เดือดร้อนต่อไปอีกโพสต์หนึ่งคุณดิวก็โพสต์ต่อนะคุณผู้ชมบอกว่า พี่ดิวออกมาพูด เราทำความดีในส่วนของเราทำดีไปแล้ว ไม่คิดเอาคืนเราได้ทำดีไปแล้วถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับส่วนเรื่องอื่น ก็ให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมก็ว่ากันไปนี่คือสิ่งที่คุณดิวธีรพัฒน์มีการออกมา พูดนะคุณผู้ชมในประเด็นที่มัน เกิดขึ้นคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคุณกันจอมพลังควรไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้อย่างที่บอกนะคุณผู้ชม ต้องแยกเรื่องราวออกจากกันคุณกันจอมพลังเนี่ย ก็อย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจบอกว่าผมเลิกแล้วมันจะจบผมไม่ทำแล้วมันจะจบก็ต้องยอมรับว่าหลายๆเคสที่มันมีความยากลำบาก พอคุณกันเข้าไปช่วยมันก็สามารถคลี่คลายได้แต่เรื่องเปิดมูลนิธิหรือว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวของร้อยเอกธรรมนัส ก็ต้องชี้แจงถ้าหากว่าสนิท ก็ต้องยอมรับว่าสนิทจริงแต่ไม่ได้มีการเกี่ยวข้องและเงินไม่ได้ไปถึงมูลนิธิธรรมนัสแต่อย่างใดอันนี้คือสิ่งที่ คุณกันพอพักกายพักใจก็น่าจะได้กลับมาลุยงานกันต่อทีนี้คุณผู้ชมมันมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดถึงหน่อย ก็คือเรื่องของทางด้าน ประธานสาวมูลนิธิ กันจอมพลังช่วยสู้ ก็คือคุณอีฟหรือว่าชื่อจริงเนี่ยชื่อว่านางสาวกาญจนาสถาวร ซึ่งต้องบอกว่าหลายๆเสียงและบุคคลที่มีชื่อเสียงในโลกโซเชียลบอกว่าเธอ เป็นคนเก่งและเป็นคนลุยในเรื่องการช่วยเหลือผู้คนเนี่ยมามากมาย ไปดูประวัติกันหน่อยคุณผู้ชมสำหรับคุณอีฟที่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าโดนบอสณวัฒน์ จัดหนัก จัดเต็ม จี้ฮะหาคำตอบจากตัวของเธอเนี่ย คุณอีฟเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าเธอเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท KK Band by พิมพ์ลายช็อปจำกัดซึ่งดำเนินการกิจการเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายนอกจากนี้ยังมีบทบาทในแวดวงสังคมในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ องค์กรไม่แสวงหากำไรที่จัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้เดือดร้อนโดยมีกันจอมพลังและทางด้านของนายณัฐวุฒิแก้วบัวลาเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอีฟเคยมีส่วนร่วมในกิจกรรมจิตอาสาหลายครั้งนะรวมถึงการประสานความช่วยเหลือในคดีและปัญหาทางสังคมร่วมกับทีมงานของกันจอมพลังและยังเคยทำงานในแวดวงการประกวดนางงามโดยมีรายงานว่าเคยเป็นผู้จัดการกองประกวดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่างไรก็ตามหลังจากมีการเปิดเผยโครงสร้างของมูลนิธิในโลกออนไลน์ซึ่งระบุว่าการจนาสถาวรเป็นประธานกรรมการขณะที่กันจอมพลังมีชื่อเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ทำให้สังคมเนี่ยมีการตั้งคำถามถึงบทบาทและความโปร่งใสในการดำเนินงานขององค์กรทั้งนี้เธอได้ออกมาชี้แจงต่อสื่อว่าการดำเนินการของมูลนิธิเป็นไปอย่างถูกต้องรายรับรายจ่ายมีหลักฐานผ่านบัญชีธนาคารไม่มีการกดเงินสดเพื่อความโปร่งใสและสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริจาคและสาธารณชน แม้จะเป็นที่รู้จักเนี่ย ในวงกว้างไม่นานแต่กาญจนาสถาวรหรือว่าอีฟก็กลายเป็นหนึ่งชื่อที่สังคมจับตามองในเวลานี้ทั้งในมิติของบทบาทสังคมและความสัมพันธ์ในการทำงานกับกันจอมพลังซึ่งยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนรอการชี้แจงอย่างละเอียดต่อไปถ้าใครคุ้นหน้าคุ้นตาหรือว่าตามเคสเนี่ยคุณผู้ชม ในเรื่องของนายกเบี้ยวกับลูกพีชเนี่ย ในช่วงนั้นต้องบอกว่าคุณกันจอมพลังเหมือนติดธุระส่วนตัวหรือว่าไปต่างประเทศ แน่นอนว่าคนที่มาเป็นคนนำและมาไปออกรายการโหนกระแสด้วยเนี่ยก็คือคุณอีฟนะ ตอนนั้นถ้าใครจำได้น่าจะพอคุ้นหน้าคุ้นตาคือคุณอีฟเนี่ย มีการเคลื่อนไหวออกมาอย่างต่อเนื่องแต่อาจจะไม่ได้ปรากฏในหน้าสื่อเท่าที่ควรแต่จริงๆแล้วถามว่ามีการทำเคสเนี่ยร่วมกับกันจอมพลังไหม ก็มีนะคุณผู้ชมอันนี้คือมุมมองของคุณอีฟและหลายๆคนบอกว่าเธอเป็นคนที่ดีและก็เอาจริงเอาจังในการต่อสู้ร่วมช่วยเหลือเนี่ยให้กับประชาชนแน่นอนว่าวันนี้ ชายที่ชื่อกันจอมพลังถือว่า โดนหนักจริงๆนะคุณผู้ชมโดนหนักจริงๆก็ต้องไปชี้แจงต้องไปตรวจสอบ บางคนมองว่าเฮ้ย ทำดีอยู่แล้วให้ทำต่อไป อายุน้อยๆหรือว่าแฟนคลับที่มีพูดกับคุณกันจอมพลังในวันนี้ก็บอกว่าอายุแค่นี้ทำได้ขนาดนี้ช่วยคนได้ขนาดนี้ถือว่า มาในทางที่ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยกันฮะกับเคสที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตของคุณกันเนี่ยถ้าหากจะไล่เลียงก็โอ้โหมีไม่รู้กี่เคสต่อกี่เคสบางเคสนี่ก็เป็นเคสใหญ่ระดับประเทศบางเคสก็เป็นเคสที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านอย่างครั้งหนึ่งนี่ก็เป็นเคสที่ เหมือนคนที่เขาไม่ค่อยสมประกอบก็มีการปาอุจจาระลงมาตอนนั้นก็ไม่มีใครกล้าไปคุณกันจอมพลังก็มีการบุกไปด้วยแน่นอนว่าในมุมมองเรื่องความสัมพันธ์นักการเมืองเรื่องเงินบริจาคเรื่องว่าทำไมตัวเองไม่เป็นประธานมูลนิธิ คุณกันต้อง declare ตัวนี้ ให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก่อนที่จะ comeback กลับมาจะทำงานอีกครั้งหนึ่งก็รอติดตามครับผู้ชมสำหรับเรื่องราวของคุณกันจอมพลังชื่อว่าน่าจะมีการตรวจสอบและก็มีการพูดถึงอย่างต่อเนื่องในเรื่องของชายที่ชื่อว่ากันจอมพลังฮะ